สวัสดีค่ะ งานรุ่นนี้นะคะจะตัดจากผ้าฝ้ายดักแด้ทอมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายดักแด้ทอมือ สองตะกอนะคะ แต่ทอแบบแน่นเลยนะคะ อ่าตัวเสื้อของเรานะคะจะเป็นเสื้อเหมือนเอวลอยนะคะ เป็นงาน คอกว้างๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นการเก็บทรงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ งานผ้าดักแด้นะคะ จะเป็นงานเหลือบเงาสวยงามแบบนี้นะคะ เพราะว่าทอธรรมชาตินะคะ อ่าทอจากผ้าฝ้ายแท้นะคะ ส่วนกระโปรงนะคะ ก็เป็นผ้าฝ้ายดักแด้เหมือนกันนะคะ กระโปรงตัวนี้นะคะ เราจะตัดเป็นขอบเอวสูงนะคะ เอวสูงสองนิ้ว สองนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ นะคะ สองนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ จะตัดเป็นเอวสูงแบบนี้นะคะ แล้วก็ แยกชิ้นนะคะ แยกชิ้นเป็นแปดชิ้น นะคะ จะเป็นงานกระโปรงแปดชิ้นนะคะ รุ่นนี้ พอแยกชิ้นออกไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีความย้วย นะคะ ความย้วยเป็นกลีบนะคะ เป็นลอนๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผ้าเราเยอะเราสามารถที่จะแยกให้ลอนใหญ่ได้นะคะ ลอนใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แต่ผ้าตัวนี้นะคะ เป็นผ้าถุงชิ้นเดียวเนาะ ผ้าถุงสองเมตร เราก็เลยได้ ช่วงช่วงลอนๆของเขาแบบนี้นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็กำลังสวยนะคะ ความบานกำลังสวยนะคะ กระโปรงแยกแปดชิ้นนะคะ รุ่นนี้ นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากสั่งเป็นผ้าดักแด้ทอมือนะคะ ตัดสวยๆนะคะ เลือกสี เลือกผ้า เลือกลาย แล้วก็สั่งตัดเป็น pre-order ได้นะคะ หรือว่าอยากจะได้เป็นงาน ผ้าฝ้ายแกมไหม นะคะ ก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะสำหรับงานผ้าฝ้ายแกมไหม อ่ะงานผ้าฝ้ายแกมไหมนะคะ คือผ้ารุ่นไหนบ้าง ฝ้ายแกมไหมก็จะเป็นผ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าทอเครื่อง นะคะ ถ้าฝ้ายแกมไหมสั่งตัดนะ pre-order นะคะ อ่าเสื้อพื้น เสื้อพื้นผ้าลายแบบนี้นะคะ เลือกสีได้ ก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัดทรงนี้ แต่ถ้าผ้าดักแด้ทอมืออยู่ที่ชุดละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นผ้าดักแด้ทอมือชุดละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นทรงนี้นะคะ อ่าใช้ผ้าสี่เมตรนะคะ ผ้าดักแด้ทอมือก็จะ มีความเหลือบความเงานะคะ ส่วนตัวนี้ก็เหลือบเงาเหมือนกัน แต่จะเป็นผ้าทอเครื่องนะคะ ผ้าทอเครื่องก็มีหลายสีนะคะ มีสี ที่เป็นแบบลายไม่เต็มตัวก็มีนะคะ อย่างเช่นให้ดูตัวอย่าง อย่างเช่นสีฟ้าแบบนี้นะคะ อ่าสีฟ้าแบบนี้ก็สวยนะคะ ลายของเขาก็จะเป็นลายเฉพาะด้านล่าง ด้านบนก็จะมีความ มีความ พื้นนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนดาวๆนะคะ เป็นปะปลาย อ่านะคะ แล้วก็เสื้อก็จะเป็นผ้าพื้นนะคะ เสื้อผ้าพื้น แบบนี้นะคะ ผ้าแบบนี้ราคาชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นผ้าทอมือนะคะ ผ้าทอมือ ผ้าฝ้ายทอมือ ก็อยู่ที่ชุดละ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่าหรือ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนั้น ใช้ผ้าสี่เมตรนะคะ งานรุ่นนี้นะคะ ใช้ผ้าสี่เมตร งานเป็นผ้าทอมือ งานทอสวยเหลือบเงาสวยงาม ดุจดังผ้าไหมเลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะลงเรียนออนไลน์นะคะ ในคอร์สกระโปรงนะคะ กระโปรงรุ่นนี้นะคะ มีสอนในคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะ กระโปรงตอนนี้มีอ่าตัวนี้มีสอนในคอร์สกระโปรง ส่วนเสื้อนะคะ แขนรุ่นนี้ยังไม่ได้เข้าไปสอนนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนสนใจอยากจะลงเรียนนะคะ จะเข้าไปสอนให้นะคะ แขนรุ่นนี้นะคะ เป็นแขนแฟชั่นน่ารักมาก นะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งตัดเข้ามานะคะ เป็นผ้าทอมือหรือผ้าทอเครื่องก็สั่งได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลย หรือใครอยากจะลงเรียนออนไลน์ก็สอบถามได้นะคะ ตอนนี้สามคอร์สมีโปรโมชั่นให้นะคะ มีจัดโปรโมชั่นให้ถ้าลงทั้งสามคอร์สเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ